เอาเปิดมาก็ยิงพี่น้องแล้วเนาะ <laughs> สบายดีพี่น้องสบายดีวันหยุดพี่น้องสบายดีวันอาทิตย์พบพ้อกันอีกแล้วพี่น้องส่องเจ้สายแดกพี่น้องจ้า ก่อนอื่นก็ ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากส้มให้จบคลิปให้เด้อพ่อแม่พี่น้องเด้อ หลังจากกลับมาจากหับเอาของกะ ไปเสริมสวยกันเล็กหน่อยพี่น้องเอ้ย เปลี่ยนสิออกงานกันบ่พี่น้องเอ้ยเปลี่ยนนั่นสไตล์ยุคใหม่ อ่า
อ่าก็เปลี่ยนจองานต่องานอัน บ่าวดาวนี่น่ะ
น่าเห็นบ่ก็ยังว่าอยู่ก็ยังว่าสิมีงาน
อืม
พี่น้องเอ้ย
พี่น้อง งานแต่งบ่าวดาวนี่เด้
อัน <coughs> ปีใหม่เนาะ
<laughs> พี่น้อง
ปีใหม่ก็ต้องเปลี่ยนใหม่พี่น้องเอ้ยลูกให้เบิ่งด้วย
แม่น ลุคใหม่เปลี่ยนใหม่นั่งใหม่ลุคใหม่
เบิ่งเฮ้ย แม่นพี่น้องเอ้ยกะคนเฮาเนาะเฮ้ยเนาะก็ต้องมี
เอาเอาลูกแม่นางมาไปลงเปนั่นน่ะเด้อ
เอ้า <coughs> เฮ้ยตัวปล่อยด้วยเฮ้ย น้องสลางามเด้อพี่น้องรีดเพราะว่าผม
อันคือรีดุ เฮาน่ะบ่ได้รี
บ่ผมเธอตรงเลยบ่ได้รีด
ห่วยนางบ่รีติฮือว่าซั่นเอ้า
อันเด้พี่น้อง มันมันสิออกสีเขียวๆหลายกว่าพี่น้องเอ้ย
เขียว
มันก็เลย
ทางหลุมนี่ดิ
อันลางคนก็อยากย้อมนำพี่น้องเอ้ยบ่ได้แพงได้พี่น้อง
อันนี้มันเนาะ อันนี้มันยังออกแห้งเลยเนาะ
อัน
หอมบ่ดี
มึงเด้อ สองร้อยสิบห้าบาท
อืม
เองไหลบ่เงินนะเฮ้ย
เจดำกับเจแสดงสองร้อยสิบห้าบาทเฮานี่สามร้อยเนาะ
เพราะว่าผมเธอหลายอืม
พอดีสามร้อยเลย บ่มันสามกล่องสามกล่องครึ่งมันบ่ได้เอา
กับ กับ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 หัวอีร้อยนะแม่นบ่
อีน้อยห้าพันกีบ
เออสองร้อยสิบห้าบาทเองพี่น้องบ่ได้แพง
สบายดีป่ะลุงมาลูก ห้องอีงามห้องอีร้อยก็งามคือกันเนาะ
อืม เดี๋ยวตัดภาพไปหาเจดำพี่น้อง
ใหญ่ไปสาวพุ่นแหล้ว
เฮ้ยหันหลังมาด้วย สิแม่มันยังออกเขียวๆได้มั้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่งด้วยตาเฮาน่ะมันสีเขียวๆเห็นบ่พี่น้องนั่นๆๆเนาะเนาะดำเนาะ
เหลืองเนาะ
อืม
ป้าน่ะเขียวแห้งอีหลีปุ๊ จนเหลื่อมยงๆ
เกี่ยวแห้งนะทางในน่ะ
ผมมาผมดำ
อืมผมผมดำมามาออกเขียว
<coughs> ทาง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 ข้างนอกนะบ่อย่างอันน่ะ
ทางในน่ะเขียวแห้งเด้อเพิ่อ
อืม
ทางมาในเฮียแห่ง
เออ ปืด
ทางนี้เลย
ปืดออกมาน่ะเขียวเขียวเนาะดำเนาะ
อืม
เบิ่งด้วยตาเฮาจังเห็นเด้อพี่น้องถ้าเป็นมันก็สิอยากดำๆมาแหละทางหน้าผากน่ะแดงอยู่พี่น้อง
ดำ งามเยอะ
เอ้ยสั่งเด้
เคยหล่านี่บ่ย่อง
อ่ะลุกมาด้วย ให้พี่น้องเบิ่งด้วย
บ่ย่องจังดีเอากุ๊ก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 
บ่ยอมแล้วบ่อยากให้เมียเฮ
โอ้ยเย็นเมียน เขี้ยวบ่
งามบ่พี่น้อง
เย็นเมียเขี้ยวบ่เคยล่ะเอ้ย
นี่
โอ้ พี่น้องเอ้ยสิออกงานค่ะไม่ได้ซ่อค่ะท่านผู้ชม
ไม่ได้โซ่นะ
เจ๊ดำเสริมสวยใหม่จะออกงานนะคะ
นี่ไม่ได้โซ่นะพี่น้องเอ้ย
กะคนเฮาก็สิมีหยังเนาะพี่น้องเนาะก็ต้องเปลี่ยนตัวเองให้มีสีสันแหน่แหละเนาะพี่น้องเนาะ
อืม อืม
ก็บ่แม่นว่าเออเงินหลายพากันไปเข้าตลาดเสริมสวยบ่แม่นแนวนั้นเด้อค่ะ พี่น้องเอ้ย เอองามเนาะเฮ้ยเนาะ
ได้กับบ่ได้
เอองามแม พี่น้องสิได้พี่อ้ายกับบาทนี่แหละพี่น้องเอ้ย อิ๊ว อืมคักๆเลย มึงมึงตัดใหม่ติหรือว่าแนวใด อืม เออทรงเก่า
บ่เจ๊ดำนี่ต้องมีแนวรีดตลอดเฮ้ยสิออกงานน่ะรีดผมให้มันนะซะโอ้ยไปบ่ยุบ่ยะ
เนาะ เออแนวดีตัวบ่มีบ่เฮ้ย
อืม
ของเองน่ะของเองน่ะเองเอาให้อาตั้งแต่อาเป็นสาวพู้น
มันตายแล้ว มันตายไปจักอยู่ไสเดี๋ยวนี้
เบิ่งตัดมาเบิ่งของเราบัดนี้พี่น้อง แทนแทนแทน
แล้วก็อยากได้บ่
สบายดี
ไปสวรรค์ไปซื้อเอาในเป๋าผมนี่อันละพันหนึ่งบ่
งามบ่พี่น้อง งามบ่คะเสียแต่เฮาเฒ่าเนาะพี่น้องเนาะผมน่ะงามอยู่แต่คนน่ะเฒ่า <laughs>
นี่เห็นมะพร้าวน้ำอีก
อีลอยอยากหาน้ำป่าบ่มาไหมโอ้ยยังพอจุมจุอั่น
อืม
มามอยอยู่ในยาผากเนี่ยบ่โอ้ยหึนี่เด้เอฟ
งามเด้
ซี ก็ว่าเจ๊แสดกปล่อยผมให้ดูหน่อยอยากดูอืม
นี่จะให้
เอาเป็นจังไดพี่น้องเลิศบ่คะเฮ้ยอ่ะถ่ายให้แน่อันอันถ่ายกล้องหลังถ่ายได้ไดวะ
เอาปรับกล้องหลังก่อนติ
ต้องอยู่ ต้องอยู่ทางนั้นเนาะต้องอยู่ทางนั้นแจ้งๆบ่มีเวียกมีงานพี่น้องเอาสีไหลสาระจักหน่อยดู
บ่ผ่านเขา หันหลังมา
หาแจ้งอยู่แดงอยู่
เนาะ อืมในกล้องน่ะดำ
ในกล่องน่ะดำ
เออแต่ตัวจริงน่ะมันงามนะพี่น้องพอคืออะไรของกล้องอันนี้เนาะ
กล่องออโตเมติก
อืมแต่ว่าตัวจริงน่ะมันสิงามแต่ว่า
เฮาเบิ่งในตาเฮาน่ะคือว่าก็อันน่ะอยู่นะเฮ้ย
อืมมันออกของเฮาใด
อ่า
ของเฮามัน
อ๋อกระเทอไปย่อมจุก่อนนี่อีก
อันนี้ได้เฮ้ย
อืม
อ่ะแม่นบ่
ของเฮาน่ะมันสามสิบแปดสองเนาะคันแม่นสามสามสิบสองสองน่ะป๊าดโต
กล่องหนึ่งก็คันแม่นเราซื้อมาย้อมเองก็สิประมาณหกสิบบาทเนาะ
ห้าสิบ
กล่องหนึ่งหกสิบก็สิบหกพันเก้าสิบเก้าพันได้กล่องหนึ่ง
ห้า อิหยังคือกลับมาก็บ่บอก
อ่ะกดได้ไหมมันมืดทางนี้นะ
หอดจุก่อนพัด
ไปสิมานั่งบ่นี่ไปแล้วเฮ็ดไปแล้วบาดนึงดูสิมันแดดนะนะลูกเข้ามาเข้ามา
หน้าดำอีหลีบ่
อันน้องสาวหล่านะรู้สึกรู้สึกว่าหน้ากะขาวแห้งหน้าใหญ่เคยหล่ะว่ะ
อืม
เพิ่นบ่ยอกนะเพิ่นหน้าดำ
อืมคันไปกะกะเที่ยวแต่โทรนำอยากกินนมว่าซั่นเที่ยวแต่โทรนำเคยหลานะ
ไปเฮ็ดหยังน่ะลูก หลานสาวก็ผมมัดฮอดผม
อยากย่อ เห็นเห็นเห็นปลาละอยากละโอ้โหโอ้ยอีมาน้อยเอ้ยเห็นเด้เป็นตา
ละ
อยากย่ออยากย่อคนเห็นสีผ้า
สร้างอ่ะ อืมอืม
คนนี้เห็นสีผ้าก่อน
อีลอย อีลอยอีลอยสิออกงานใช่ลูกออกงานใช่บอกปลาลุงดู
มาพี่มาพี่มา
ฮะ
งานแต่งอาดาวหันเด้ว่าสิ
สิฮอดได้แล้วเนาะเฮ้ยเนาะ
ตกลงวันที่หยังก็บ่
<coughs>
วันที่เก้า สิบสองค่ำหรือ หรือว่ามันวันที่สิบสองมื้อเก้าค่ำนี่แหละพี่น้องเอ้ยเอาให้ปิดดูเดี๋ยวถือเองอ่ะ
เจ้าคำ ไม่คำมื้อนี้
สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ยสิฮอดงานบ่าวดาวเลย
ก็เลยไป
กะ
เข้าห้านเสริมสวยไว้ก่อนพี่น้องเอ้ย
อ่าผู้ใดที่อยากร่วมยินดีนำบ่าวดาวก็มาได้พี่น้องอยู่เถียงนานางอยู่เถียงนาเพิ่นว่าอันสิเฮ็ดอยู่เถียงนาว่าซั่นแม่นแล้วบ่เฮ้ย ถ้าเราถามโตเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ดอยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ย
เถียงนานะมัน
อยู่เถียงนาพี่น้องเอ้ยดองบ่าวดาวนะมื้อกินนะ
อยู่บ้านนะมันแคบเดินก็ได้ เดินก็แคบ
<laughs>
กันไอ้นี่คือเอาห้ามเพจสีผมน่ะมันก็แจ้งขึ้นเนาะ
หน้าหน้าแจ้งขึ้นบ่เฮ้ยหน้าขาวขึ้นบ่
อืม
หน้าใหญ่พี่น้องเอ้ยเสื้อซุมเฮานะ
แต่คุณหนา
มีหยังพามาขาวแขวกูบัด ใหญ่แต่หน้าเด้อพี่น้อง อันนั้นน่ะบ่ใหญ่เด้อ
ก็ได้ว่าอะไรกันยัง
อี
หนูหนู หนู
อีหนู
น้องแจ้งมาสามใด
พี่อีร้อยน่ะสำใด
บ่แม่น
อันนี้คือรีวิวผมเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็สิออกงานไสก็กดเข้ามาเบิ่งมาชมนำกันพี่น้องจั่งสิได้รู้เนาะ อืมสองร้อยกว่าบาทพี่น้องบ่แพงดอก
บ่มีงานบ่มีงานออกก็เฮ็ดจังซั่นแหละพี่น้องเอ้ย
ก็ ขอเงินนำเฒ่าแม่หั้นแหละพี่น้อง <laughs> แม่ๆขอเงินแหน่เราสิไปย้อมผมจกขะรวยให้พี่น้องเอ้ย บ่ถามอีกได้ ไม่ได้ซ้อค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวก็สิเมื่อหาเฒ่าแม่ก่อนพี่น้อง อืมในหน้าผากนี่อยากดำคือยุอยู่เฮ้ย ปานนั้น ปานหมอยหมา
เห็นหมอยมาติ เป็นอะไร มันคืออยู่เว้ย
อี
กันละเห็นแต่อันนั้นหมอย หมอยคอเด้อ
มัน <laughs> มันคือยุอยู่ กันแดดๆลมๆมื้อนี้พี่น้องเอ้ย
โดย โดย
พากันกินข้าวกับหยังตอนเที่ยงเนี่ย
นั่นแหละนี่สื่อจามเอ็นมา
เออซื้อจำเอ็นมา
จามเอ็นมาแล้วก็มาตำบักหุ่ง
โอ้ว่าสิแวะกินเพอบ่เปิดร้านจ้อย ไปแล้วก็ลงกินข้าวกับผู้บ่าวตะกี้นี่พี่น้องถ้าบ่ได้ถ่ายคลิปดอกกินข้าวกับอัน ปิ้งไก่ซื้อมาแต่ตลาดบ้านปังมื้อเช้านี่แหละ
อืมตัวของ
เพราะว่า เพราะว่าไปตลาดบ้านปังมื้อเช้าก็บ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยสาวาเพิ่นถ่าย น้องสละก็ถ่ายบ่ ไปกับสาวากับเอื้อยเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่ใช่
เอื้อยเพิ่นมาที่กรุงเทพพี่น้องกับหลานน้อยกับพี่อ้ายเพิ่นมาแล้ว
อ่าน้องน้อง พาน้องๆลงเฮือนยา
เฮาน่ะบ่ค่อยบ่ค่อยปล่อยผมดอกพี่น้องมันมุนมัดบ่แม่นอิหยังดอกบ่มักมันมุนมัดมันอึดอัด กับเราเป็นคนแบบว่าขี้ร้อน คนขี้ร้อนเหือหลาย ขี้ร้อนแหน่ใจร้อนนำหั้นแหละมุนมัดพี่น้องเอ้ยก็เลยบ่ค่อยปล่อย โทรหาแม่วาสนาอีกแหละ
ประจำเห็นมันลงเฟซจุปลา
อยู่ไส
น้องน้อง
อืม
ไอ้ปลา
น้องสละนะน้องสละนะคือเด้อพี่น้องย้อมผมแล้วหน้าเพิ่นใสขึ้นเนาะดำเนาะ
หน้าขาวน่ะ
อ้อหน้าใสขึ้นพี่น้องเอ้ยเพิ่นย้อมผมเฮายังว่า
คนมันหน้าขาวติดกัน
ย้อมมาแต่เฮิงแล้วมันก็เลยชินตาเด้พี่น้อง
เคยละว่าหน้าดำ
เอ้ยหางเพิ่นว่าว่าสิเมียเพิ่นอยากให้เมียเพิ่นไปย้อม <laughs> อืม เออเห็นแค่นั้นขาวอยู่ในใจหัวอึกๆอย่างเงี้ยเคยละแป้งได้เลย
ให้รับสาย
อืม พี่น้องว่าให้เฮาปล่อยผมให้เบิ่งแหน่เจ๊สายแดกนี่เด้อพี่น้องปล่อยเรียบร้อย
ใสอยากเห็นอีก
คือยังอยากเป็นการอยู่เนาะดำเนาะ มันยังอยากดำอยู่เนาะ มันแจ้งแต่ทางหน้าผากพี่น้องเอ้ย
สวยไหม
แต่ตอนเฮาไปย้อมวางอยู่ปากซองนะหัวละ
ปลายมันนี่พี่มันเขียว
สามร้อยเนาะดำเนาะ แพงอยู่ปากซองนะพี่น้อง อันนี้นะ
แต่อันนี้มันดำๆแต่ว่า
บ่แพงคนบ้านเฮาเองอยู่บ้านนอกพี่น้องเอ้ย
แต่ว่าตัวจริงน่ะมันมันเขียวฮะ
จังไดก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเด้อ
ไปบ่
ขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคอมเมนต์คำติชม
ไปไปบ่
คอมเมนต์ติชมคอมเมนต์เอ่อบอกสอนมาหั้นแหละพี่น้องเอ้ยในแต่ละคลิปกะอันใดที่บ่
เพิ่น ติโอ้ยอิหยังก็ไปตัด
อันใดที่บ่งามบ่เหมาะบ่อิหยังก็บอกสอนมาพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะ
เพิ่นอยากเฮ็ดสีผมเพิ่นเงาะ
ติชมคอมเมนต์มาได้
หน้าคือเจ้าอีหลี
ขอบคุณทุกๆท่าน ขอบคุณทุกๆกำลังใจทุกๆคนที่กดเบิ่งจนจบคลิปเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้ยเจ้าหากะฮู้บ่ข้อยหน้าใสแต่เก่า
อ้าวข้อยหน้าคือเจ้า
เบิ่ง หยอก เอฟ ซี พี่น้อง เอฟ ซี โทรมา เจเฮ็ดอิหยัง
ซีน
เจเฮ็ดอิหยังอะข่อยถ่ายคลิปส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อสำบายด
สาม โอ้ยจักสีอิหยังละสามสามแปดเก้าสาม
ี